สวัสดีค่ะ พบกับน้องจอยอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็น้องจอยก็ อยู่บ้านนะคะ วันนี้ก็เนาะ สวนผึ้งนะคะ อากาศดีมากๆเลยนะคะ ฝนตกนะคะ เดี๋ยววันนี้น้องจอยเนี่ยก็คือจะทำยำวุ้นเส้นกินนะคะ เดี๋ยวจะมากินให้พี่ๆดูเนาะแล้วก็จะมาโชว์วิธีการทำให้พี่ๆดูนะคะ ว่าน้องจอยเนี่ยยำวุ้นเส้น ลูกชิ้นเนี่ยทำยังไงเนาะ ค่ะเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะคะ มาค่ะ ตอนนี้ก็น้องจอยก็ยำวุ้นเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้ผักมีเยอะแยะเลย เรามากินยำวุ้นเส้นพร้อมกันเลยนะคะ ทำเองนะคะ ลองกินกับผักพวกนี้ดูนะคะ สมุนไพรทั้งนั้น ขึ้นจมูกเลยนะคะ พี่แอมรอก่อนนะคะ อร่อย
เดี๋ยวปลาก็ตกตกนี่ยังอยู่นะ ขนาดเลยอ่ะปลา
รอก่อนนะฮะ นะ อร่อยค่ะ ฟังเสียงฝนตกนะคะ เสียงฝนตกลงสังกะสี บรรยากาศคือดีมาก ช่วงเวลาตอนนี้ก็ประมาณ บ่าย 2 โมงกว่านะคะ แตงกวา พวกนี้กินเป็นยาหมดเลยนะคะ กินได้ไม่มากแต่ว่ากินได้ ไม่ชอบกินเท่าไหร่ มันเผ็ดมาก แต่กินเพื่อยานะคะ เป็นยา อร่อย เผ็ด ชอบกินรากผักชีนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็น้องจอยก็กินยำวุ้นเส้นนะคะ อิ่มแล้วนะคะ วันนี้ก็ ยำวุ้นเส้นที่เราทำเนี่ยอร่อยมากๆเลยนะคะ กินเกือบหมดเลยนะคะ เผ็ด เผ็ดเพราะว่ากิน ขิง หรือข่า ต้นหอม ผักชี พวกนี้ก็กินได้นะคะ แต่ตอนนี้ก็คือเผ็ดแล้ว <laughs> อิ่มแล้วนะคะ ช่วงนี้น้องจอยก็ไม่ได้เข้าป่าไม่ได้ไปทำคลิปเลยนะคะ พี่ๆก็อย่าเพิ่งลืมกันนะคะ ตอนนี้ก็บรรยากาศก็ดีมากๆฝนตกนะคะ อากาศเย็นนะคะ น้องจอยก็อยากจะเข้าป่านะคะ แต่ไม่ค่อยมีเวลาเลยเนาะ วันนี้มีเวลา น้องจอยก็ได้มายำวุ้นเส้น ลูกชิ้นนะคะ แล้วก็ผักมากินให้พี่ๆดูเนาะ ถ้าพี่ๆคนไหนชอบคลิปนี้ น้องจอยรบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องจอยด้วยนะคะ น้องจอยจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้น้องจอยขอลานะตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยว พบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็น้องจอยก็มีหมาตัวหนึ่งนะคะ ชื่อพี่แต้มนะคะ หมาตัวนี้ก็เลี้ยงอยู่กับบ้านเนี่ย ตอนนี้อายุครบ10 ขวบแล้วเนาะ อยู่กันมา10 ปีแล้วนะคะ ที่ต้องล่ามโซ่เนี่ย เพราะว่า หมาตัวนี้นะคะ ชื่อแต้มนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยน้องเนี่ยจะดุมากๆเลยเนาะ กัดคนเยอะเลยนะคะ ก็เลยต้องล่ามโซ่ไว้ตกใจนะคะ ก็เลยต้องล่ามโซ่ไว้หน่อยนะคะ นานๆจะปล่อยเขาทีนะคะ พอปล่อยทีหนึ่งก็วิ่งตามรถตามลานะคะ อยู่ตรงนี้ก็น่าสงสารเนาะ แต่เวลาปล่อยแล้วก็คือชอบไปไล่ตามรถ กลัวรถชาวบ้านล้ม แล้วก็กลัวไล่กัดชาวบ้านด้วยเนาะ ก็เลยต้องล่ามโซ่ไว้นะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นเด็กดีมาก นะคะ เลี้ยงง่าย เลี้ยงง่ายมากๆ เขาชอบกินข้าวกับซีอิ๊วนะคะ บางทีก็ให้กินไก่นะคะ ไก่สับเนาะ ซี่โครงไก่สับ เขาชอบมากเลย ค่ะ บ๊ายบายหน่อยเร็วพี่แต้ม บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย บ๊ายบายพี่ FC หน่อย แต้ม บ๊ายบายพี่ FC นะคะ ไปแล้วค่ะ